โอกาสที่จะเห็นโทษของความโลภความโกรธความหลงนั้น มีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกของเรา กล่าวว่าไม่น้อยว่าโอกาสที่ความตายจะมาถึงนั่นทีเดียว โทษของความโลภความโกรธความหลงครอบคลุมอยู่หนาแน่น ทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วโลก ผู้มาบริหารจิตพึงทำสติใช้ปัญญา แลให้เห็นความจริงนี้ให้ติดต่อกันสม่ำเสมอ เช่นให้พิจารณาความตายนั่นทีเดียว นี่เพราะโลภแท้ๆ นี่เพราะโกรธแท้ๆ นี่เพราะหลงแท้ๆ หรือนี่เพราะกิเลสแท้ๆนั่นเอง มีสติบอกตัวเองเช่นนี้ เมื่อได้พบได้เห็นได้ยินเรื่องราว อันเป็นความวุ่นวายทุกข์ร้อนน่าสลดสังเวช พยายามมีสติย้ำเตือนตนเองให้เห็นโทษของกิเลสให้เป็นนิจดังนี้ จะช่วยให้เกิดความรังเกียจกิเลส จะช่วยให้มีมานะ พยายามกำจัดกิเลสในใจตนให้ลดลงแล